สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้า มื้อนี้มากินพู้นเด้ บ่แม่นอันนั้นธรรมดาเด้มื้อนี้ เบิ่งแหน่ มากินสเต็กพู้นเด้ทุกคน <laughs> เบิ่งแหน่ มื้อนี้บ่ได้มากินลาบก้อยซอยแซ่จ้า มื้อนี้สิมากินสเต็กตั่ว อันถาดนี้ก็ โอ้ บักใหญ่หนึ่งเด้ สามคนจ้า กินสามคน อันพ่อแม่ลูกคือเก่าหั่นล่ะ เบิ่งเด้อสิกินเบิดบ่ จักสิกินเบิดหรือกินบ่เบิดก็บ่ฮู้เนาะจ้าเนาะ ตอนนี้มีไส้กรอกก็มี ขนมปัง สเต็กปลา สเต็กหมู สเต็กหมู เฟรนช์ฟราย มีสลัด สปาเกตตี้ ถาดหนึ่งน่ะ เบิดครอบครัวก็กินบ่เบิดดอกคิดว่าจ้า เนาะ ถ้าเบิ่งเด้อจ้า บัดสุดท้าย ถ้าเบิ่งจานมันสิ คันเหลือก็คงสิบ่จั่งใด แซ่บหรือบ่แซ่บ มาเบิ่งกัน มาเบิ่งตอนสุดท้ายเนาะจ้าเนาะ กินก่อนเด้อบาดเด้อ กินก่อนเด้อ โอเคจ้า สวัสดีจ้า